สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับในเดือนมีนาคม 2565 นี้นะครับเป็นเดือนที่คุณเองเนี่ยยังมีเรื่องของความสำเร็จมีเรื่องของการเงินการทองมีคนมาร่วมส่งเสริมกับเรื่องของความสำเร็จได้ดีนะครับและเดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายที่คุณเองเนี่ยจะดู อยู่พ้นจากสภาวะของความไม่ค่อยเป็นตัวเองในเรื่องการเงินแน่นอนครับเดือนนี้ยังมีโอกาสกับเรื่องของการเงินเข้ามาได้ดีนะครับคู่มีส่วนกับการร่วมส่งเสริมสนับสนุนหรือการชักนำพานะครับเกี่ยวกับเรื่องของด้านการเงินให้กับคุณได้ดีการงานอาจจะดูมีความอึดอัดมีความนิ่งๆนะครับแล้วก็มีความสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดความขัดแย้งในการงานต้องระมัดระวังด้วยในเรื่องความรักนะครับถือว่าคนรักเนี่ยนะครับจะมีส่วนร่วมกับการสร้างความสำเร็จการหาเงินหาทองอะไรต่างๆกับคุณได้ดีเลยและเรื่องของโชคลาภความสำเร็จนะครับก็มีเกณฑ์กับการมีโชคลาภมีความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับก็ทั้งเรื่องกับการที่ไปร่วมกับคนอื่นไปหุ้นกับคนอื่นหรือมันจะมีโอกาสกับอะไรที่มันเป็นด้านของการลงทุนสิ่งที่เสริมเข้ามาเกิดขึ้นได้นะครับแต่ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยก็อาจจะต้องอาศัยศักยภาพของตัวเองล้วนๆรายละเอียดเป็นยังไงเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋ รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมนะครับว่าในเดือนมีนาคม 2565 เนี่ยชาวลัคนาราศีกุมจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยนะครับว่านี่เป็นการทำนายแบบรวมไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลเพราะฉะนั้นมันก็คงอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้เรามาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องตัวตนของชาวลัคนาราศีกุมก็คือดาวราหูนะครับซึ่งในเดือนนี้นะครับก็ยังเป็นเดือนที่ ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยตัวตนของคุณนะครับก็ยังไปอยู่ในช่องที่ชื่อว่าพันธุคุณก็ยังไปโฟกัสกับเรื่องของการสร้างความมั่นคงสร้างหลักสร้างฐาน หลายคนก็อาจจะต้องไปอยู่กับเรื่องของด้านการศึกษานะครับแล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับอะไรเรื่องของภารกิจในด้านของครอบครัวของคุณนะครับซึ่งดาวราหูเนี่ยในเดือนนี้นะครับก็จะเป็นเดือนสุดท้ายและที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับเพราะดาวราหูตำแหน่งนี้ดาวได้ตำแหน่งนิดมันเป็นจุดที่ดาวเนี่ยมีกำลังอ่อนนะครับเหมือนกับคุณเองก็อาจจะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่นะครับหลายๆเรื่องก็จะดูมีความไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจนะครับหรือกิจกรรมส่วนใหญ่ที่คุณทำในช่วงนี้มันก็อาจจะต้องเป็นการไปทำร่วมกับคนอื่นไปทำร่วมอะไรกับส่วนรวมเพราะเวลาดาวเป็นนิดมันจะดูมีความเสถียรได้ดีกว่าหรือมีศักยภาพได้โดดเด่นขึ้นมาได้ดีกว่ากับการทำอะไรเป็นกลุ่มนะครับในเดือนนี้การที่มีดาวมารวมอยู่ในช่องตัวตนของคุณนะครับก็เริ่มตั้งแต่ดาวพฤหัสนะครับซึ่งดาวพฤหัสในเวลามาอยู่ในราศีกุมเนี่ยเขาได้องค์เกณฑ์นะครับถือว่าดาวมีความแข็งแกร่งดีส่งผลให้ดวงมีความแข็งแกร่งดาวพฤหัสมาจากเรื่องของการเงินและมาจากเรื่องของโชคลาภความสำเร็จ ดาวพฤหัสทับตัวก่อนคุณจะมีความสามารถในการวิเคราะห์คิดอ่านอะไรได้ดีถึงแม้บางครั้งจะยังไม่ค่อยมีความมั่นใจไม่ค่อยมีความชัดเจนกับตัวเองก็ตามนะครับแต่เรื่องของการมีเหตุมีผลก็จะเริ่มวิเคราะห์ได้ดีขึ้นดาวพฤหัสมาจากการเงินและโชคลาภเพราะฉะนั้นก็ยังมีโอกาสกับเรื่องของการเงินและโชคลาภเข้ามาหาคุณได้ดีนะครับทำอะไรยังมีโอกาสกับความสำเร็จได้ดีนะครับและการที่ในเดือนนี้ก็มีดาวอาทิตย์นะครับซึ่งมาร่วมอยู่ในช่องตัวตนคุณด้วยเหมือนกันนะครับดาวอาทิตย์เวลามาอยู่ในช่องนี้เนี่ยก็ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์เหมือนกันนะครับสำหรับคนลัคนาราศีกุมเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์มาจากเรื่องของปัตตนินะครับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนมาทับตัวคุณอยู่เพราะฉะนั้นก็มีเกณฑ์กับการที่คุณเองเนี่ยก็จะมีโอกาสกับการที่ต้องไปร่วมหรือมีคนมาร่วมอะไรกับคุณนะครับซึ่งมีส่วนช่วยกับการส่งเสริมหรือมีโอกาสกับเรื่องของความสำเร็จนะครับแล้วก็ด้านการเงินที่ส่งเสริมกันดีด้วยเพราะดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสเนี่ยเขาเป็นดาวคู่มิตรกันซึ่งช่วยส่งเสริมเหมือนกับคุณก็จะมีมิตรที่ดีมาช่วยส่งเสริมมาร่วมกับเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของความสำเร็จเรื่องของด้านการเงินนะครับพอวันที่2มีนาดาวพุธเขาก็จะย้ายขึ้นมาทับในช่องตัวตนของคุณด้วยมาร่วมด้วยนะครับซึ่งดาวพุธเนี่ยเป็นดาวที่มาจากเรื่องของคำว่าปุตตะอะไรที่เกี่ยวกับลูกน้องบริวารอะไรที่มันเกี่ยวกับสิ่งที่เสริมเข้ามานะครับส่วนดาวพุธอีกความหมายหนึ่งก็มาจากคำว่ามรณะอะไรในที่ไกลอะไรที่เป็นเรื่องของเก่าๆนะครับก็จะเข้ามาสัมพันธ์กับตัวคุณนะครับการที่ดาวพุธเนี่ยนะครับย้ายมาทับตัวคุณและมาอยู่ร่วมกับดาวความสำเร็จมาอยู่ร่วมกับดาวเรื่องของการมีส่วนร่วมแสดงว่าลูกน้องบริวารนะครับลูกหลานเนี่ยก็จะมีส่วนมาช่วยร่วมกับคุณในกิจกรรมต่างๆที่คุณทำนะครับส่งเสริมให้เกิดเรื่องของความสำเร็จส่งเสริมให้เกิดเรื่องของธุรกิจการหาเงินหาทองส่งเสริมกันได้ดีนะครับเพราะดาวเขาอยู่กับดาวโชคลาภและดาวพุธเนี่ยเวลามาอยู่ในช่องนี้สำหรับคนลัคนาราศีกุมเขาเรียกว่าได้อุดมเกณฑ์ก็คือก่อให้เกิดความสมบูรณ์ในดวงขึ้นได้ดีนะครับแล้วมันก็เลยมีเกณฑ์กับการที่คุณจะมีโอกาสกับการได้รับนะครับมีโชคลาภจากอะไรที่มันเป็นของเก่าๆหรืออะไรจากที่ไกลๆเนี่ยมีโอกาสเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับพอวันที่15ดาวอาทิตย์เขาก็จะย้ายออกจากช่องตัวตนของคุณ ไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับด้านของการเงินนะครับพอวันที่18ดาวพุธเขาก็จะย้ายขึ้นไปร่วมนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับหลังวันที่18เนี่ยนะครับก็จะเหลือดาวพฤหัสที่เป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเรื่องของโชคลาภที่ยังอยู่ในช่องตัวคุณนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าความสำเร็จในช่วงนี้ก็อาจจะเกิดจากศักยภาพของตัวคุณเป็นหลักนะครับแต่จุดหนึ่งที่มองว่าจะมีผลดีนะครับในช่วงปลายเดือนก็คือการที่ดาวราหูเขาจะย้ายในวันที่ 30 มีนานะครับการที่ดาวราหูย้ายออกจากช่องนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะย้ายออกจากช่องที่เขามีกำลังอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นดาวราหูจะหายเป็นนิดพอดาวตัวตนของคุณหายความเป็นนิดเนี่ยความไม่ค่อยเสถียรความไม่ค่อยเป็นตัวเองความที่บางทีจะต้องทำอะไรแบบการร่วมการทำกับส่วนรวมเท่านั้นเนี่ยมันก็จะหมดไปมันทำให้คุณเองกลับมาอยู่ในสภาวะ standard ที่คุณจะกลับมาเป็นตัวของตัวเองได้ดีขึ้น การทำอะไรต่างๆกิจกรรมอะไรต่างๆบางครั้งไม่จำเป็นต้องไปทำร่วมกับคนอื่นและนะครับสามารถทำด้วยตัวเองเพียงอย่างเดียวก็ได้หรือจะไปทำร่วมก็ได้ไม่ได้มีข้อจำกัดว่าเหมาะกับการร่วมกลุ่มเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลดีกับศักยภาพของคุณได้ดีขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับและดาวตัวตนของคุณเนี่ยนะครับไปอยู่ในช่องที่ชื่อว่าสหัชชะคุณก็อาจจะมีเกณฑ์กับการมีเรื่องของการเดินทางเพิ่มขึ้นมีเกณฑ์กับการต้องไปเจรจาไปติดต่อไปขายการเข้าสังคมอะไรต่างๆได้ต้องมีแบบต้องทำมากขึ้นนะครับในเดือนนี้เนี่ย ถือว่าการที่อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาติดต่อถือว่าก็ยังเอื้อไปในทางที่ส่งผลดีนะครับเพราะอย่างน้อยการที่ดาวตัวตนของคุณย้ายมาอยู่ช่องนี้เขาก็ยังมาเจอกับดาวเกตนะครับถึงแม้จะเจอกับดาวราหูด้วยเวลาตัวตนของคุณมาสัมพันธ์ในเรื่องเจอกับดาวเกตดาว มฤตยูเนี่ยนะครับซึ่ง มันอาจจะทำให้คุณเองเนี่ยอาจจะต้องมีการเดินทางหรือมีโอกาสกับการต้องเข้าไปสัมพันธ์หรือไปมีส่วนร่วมกับอะไรที่มันเป็นเหตุการณ์แปลกๆเรื่องอะไรที่มันดูเหนือธรรมชาติเพราะว่ามฤตยูกับเกตคู่นี้มันจะเป็นอะไรที่มันดูมีความแปลกความเหนือธรรมชาตินะครับมันก็จะมีเหตุการณ์หรือมีส่วนที่คุณอาจจะต้องเข้าไปสัมพันธ์ในส่วนนั้นด้วยนะครับแต่ในส่วนอื่นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเพื่อนเรื่องการเจรจาในเดือนนี้คุณก็ยังต้องมีความระมัดระวังนะครับเพราะว่า มฤตยูกับเกตอยู่ในช่องเรื่องของเพื่อนเรื่องของการเจรจาเนี่ยบางครั้งมันทำให้เรื่องของเพื่อนฝูงการเจรจาอะไรต่างๆเนี่ยมันคาดการกะเกณฑ์อะไรไม่ได้และในเดือนนี้เนี่ยดาวเพื่อนของคุณนะครับดาวอังคารเนี่ยนะครับก็ไปอยู่ในช่องที่ชื่อว่าวินาศนะครับจริงๆเนี่ยดาวอังคารมีกำลังเด่นดีได้ตำแหน่งมหาอุดเลยแต่ไปอยู่ในช่องวินาศแล้วต้องไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนที่คู่นี้มันดูต้องระวังการขัดแย้งการมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นถือว่าอะไรที่เกี่ยวกับการสื่อสารเรื่องของการสื่อสารของคุณการโพสต์การแชร์อะไรต่างๆเนี่ยคุณต้องระวังบางทีมันอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายได้หรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนฝูงก็ต้องระมัดระวังนะครับ เป็นช่วงที่เขามีศักยภาพดีแหละแต่บางทีมันอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายความขัดแย้งกับคุณกับเพื่อนได้ด้วยเช่นกันต้องระมัดระวังในเดือนนี้ มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวพฤหัสนะครับในเดือนนี้นะครับดาวการเงินของคุณดาวพฤหัสเนี่ยก็ยังทับตัวอยู่ในราศีกุมเนี่ยแหละนะครับซึ่งดาวพฤหัสอยู่ในราศีกุมทับตัวเนี่ยก็ได้องค์เกณฑ์นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ยังมีโอกาสกับช่องทางการเงินเข้ามากับคุณได้ดีนะครับถึงแม้ตัวตนของคุณเองยังดูมีความเป็นนิดยังดูมีความอ่อนมีความลังเลอยู่บ้างแต่ช่องทางหรือโอกาสของการเงินมีโอกาสเข้ามาได้ดีนะครับแถมดาวการเงินของคุณก็อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่เป็นเวลาอยู่ในตำแหน่งนี้ก็ได้องค์เกณฑ์เหมือนกันและเป็นคู่มิตรกับเรื่องการเงินของคุณดาวอาทิตย์มาจากเรื่องของคู่ค้าหุ้นส่วนการมีส่วนร่วมการไปร่วมหุ้นอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นโอกาสในช่วงตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่14ที่ดาวอาทิตย์อยู่ร่วมด้วยเนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับการร่วมนะครับหรือคู่ค้าคู่สัญญาหรือแม้แต่คู่ของคุณเองเนี่ยหรือเพศตรงข้ามเนี่ยมีโอกาสกับการสนับสนุนส่งเสริมนะครับกับเรื่องของการเงินสำหรับคุณได้ดีนะครับเพราะดาวเป็นคู่มิตรกันและก็ได้องค์เกณฑ์ทั้งคู่เลยนะครับพอวันที่2เนี่ยนะครับดาวพุธเขาก็จะย้ายขึ้นมานะครับซึ่งการย้ายมาของดาวพุธเวลามาอยู่ในช่องนี้ดาวเขาก็ได้อุดมเกณฑ์เหมือนกันถือว่ามาแล้วก็ส่งเสริมดาวพุธมาจากคำว่าปุตตะมีเกณฑ์กับด้านการเงินที่ เป็นช่องทางเสริมที่มีโอกาสเข้ามาได้นะครับหรือ อะไรที่เกี่ยวกับด้านของการลงทุนเนี่ยมันมีเกณฑ์กับการที่จะสร้างในเรื่องของการเงินของคุณได้ดีนะครับหรือไม่งั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ลงทุนอะไรเองนะครับมันก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาชวนคุณร่วมกับการลงทุนอยู่แล้วเพราะดาวอาทิตย์มันเป็นดาวของการร่วมการหุ้นอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาชวนมาร่วมกับการลงทุนของคุณซึ่งถือว่าจะเป็นสิ่งที่จะเสริมมาในด้านการเงินของคุณนะครับดาวพุธมาจากคำว่ามรณะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีโอกาสกับการที่ ได้กับเรื่องอะไรของทรัพย์สินที่มันเป็นของเก่าของมือสองเข้ามาด้วยเหมือนกันเพราะดาวมันได้อุดมเกณฑ์มันค่อนข้างส่งผลในทางที่เรื่องของการได้รับเข้ามาได้ดีกว่านะครับพอวันที่15ดาวอาทิตย์เขาก็ย้าย ออกมานะครับไม่ได้สัมพันธ์กับดาวการเงินของคุณแล้ว แต่ดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้ามาอยู่ในช่องการเงินนะครับดาวอาทิตย์มาอยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยได้ตำแหน่งที่เรียกว่าอุจจาวิราชแล้วมาอยู่ในช่องนี้เขาเรียกว่ามันเป็นช่องการเงินเนี่ยมันเป็นช่องที่นำหน้าตัวของคุณนะครับเขาเรียกว่าเป็นศูนย์พาหะนะครับเพราะฉะนั้นเวลาดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องคู่ นะครับการย้ายออกจากตำแหน่งนี้อาจจะไม่ได้ได้องค์เกณฑ์นะครับแต่ดาวก็หายเป็นประก็คือดาวไม่ได้อยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองแล้ว ดาวไปอยู่ในตำแหน่งนี้ถือว่ายังมีกำลังเด่นเพราะว่าได้ตำแหน่งอุจจาวิราชแสดงว่าคู่ของคุณนะครับจะมีศักยภาพดีและมีส่วนกับการชักนำนะครับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเกิดขึ้นกับคุณได้ดีเพราะดาวคู่ไปอยู่ในเรื่องการเงินแต่ดาวการเงินมาทับตัวคุณเพราะฉะนั้นคู่จะมีศักยภาพกับการนำพาหรือมองหาช่องทางของธุรกิจกับเรื่องการเงินได้ดีสำหรับคนไม่มีคู่อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะครับบางทีก็มาจากเรื่องของคู่ค้าเรื่องของหุ้นส่วนของคุณเนี่ยแหละซึ่งจะมีช่องทางกับเรื่องของการสร้างรายได้ที่ดีกับคุณได้พอวันที่ 18 นะครับดาวพุธเขาก็ย้ายขึ้นมาร่วมในช่องการเงินของคุณด้วยนะครับแต่ดาวพุธเนี่ยพอมาอยู่ช่องนี้มันเป็นช่องที่เขาอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งประนะครับไม่ค่อยเข้มแข็งไม่ค่อยมั่นคงไม่ค่อยสม่ำเสมอและดาวพุธเวลาอยู่ช่องนี้ก็ได้ตำแหน่งนิดด้วยเป็นจุดที่เขาอ่อนกำลังที่สุดเพราะฉะนั้น มันก็จะเป็นช่วงที่มีโอกาสกับเรื่องของลูกหลานบริวารเพราะดาวพุธมาจากคำว่าปุตตะนะครับอาจจะมารบกวนกับเรื่องของการเงินการทองของคุณได้บ้างนะครับเพราะว่าดาวเรื่องของศักยภาพของลูกหลานบริวารอะไรต่างๆเนี่ยดาวมันดูมีความอ่อนกำลังนะครับและดาวพุธเองก็มาจากคำว่ามรณะด้วยเวลาดาวมรณะมาอยู่ในช่องการเงินมันก็อาจจะมีเกณฑ์กับการต้องจับจ่ายอะไรไปบ้างนะครับแต่ก็อย่างที่รู้นะครับว่าดาวมันมีกำลังอ่อนเพราะฉะนั้นก็คงไม่ได้เป็นความเสียหายหรือเป็นรายจ่ายอะไรที่มากนักนะครับแต่ก็มีเกณฑ์กับเรื่องของบุตรบริวารมารบกวนกับเรื่องหมายถึงว่ามาขอความช่วยเหลืออะไรต่างๆเกี่ยวกับด้านการเงินของคุณก็มีเกณฑ์ในลักษณะแบบนี้ มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวอังคารนะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยทั้งเดือนนะครับดาวการงานของคุณก็ไปอยู่ในภพวินาศนะครับดาวการงานดาวอังคารของคุณเนี่ยเวลาอยู่ในช่องนี้มันเป็นช่องที่เขามีกำลัง สูงสุดเลยนะครับได้ตำแหน่งมหาอุดเลยนั่นหมายความว่าถ้ามีงานอะไรในช่วงนี้เป็นงานที่จะมีความโดดเด่นมีศักยภาพดีนะครับแต่เวลาดาวการงานไปอยู่ในเรื่องของวินาศเนี่ยนะครับถ้าเป็นมุมดีก็นั่นหมายความว่างานที่เข้ามามีความโดดเด่นก็จริงแต่ก็อาจจะเป็นงานที่ดูมีความยากงานที่ดูมีความเสี่ยงงานที่อาจจะเป็นเรื่องของงานที่ดูมีความลับมีความลึกลับมีเรื่องของ ความยากลำบากค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะวินาศมันหมายถึงความยากลำบากหรือความซับซ้อนความลึกลับนะครับแนวนั้นหรือถ้าเกิดงานของคุณเป็นงานในสายต่างประเทศงานด้านออนไลน์งานที่เกี่ยวกับสายคดีความงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งเร้นลับสายมู งานด้านซอฟต์แวร์ด้านโปรแกรมอะไรแบบนี้ถือว่างานในสไตล์นี้ยังมีความโดดเด่นสำหรับคุณแต่ถ้าเป็นงานในลักษณะสายปกติทั่วๆไปที่ไม่ได้เกี่ยวกับที่บอกมาข้างต้นบางครั้งเวลาดาวการงานไปอยู่ในช่องวินาศมันอาจจะเป็นช่วงที่ต้องระวังการที่งานมันมีความพังความติดขัดมีอุปสรรคอะไรต่างๆมีความผันผวนหรือมันอาจจะเป็นจังหวะที่งานมันดูมีความนิ่งๆนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีเกณฑ์ต้องระวังกับการหยุดการจบงานได้เหมือนกันแต่ไม่ว่าจะเป็นงานในสายไหนเวลาที่ดาวการงานของคุณเนี่ยเจออยู่กับดาวเสาร์นะครับอังคารกับเสาร์คู่นี้เวลาเจอกันเขาให้ระวังเรื่องของความขัดแย้งนะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้งานจะยังมีความโดดเด่นดีแต่อยู่กับดาวคู่ที่มันมีความขัดแย้งกันเพราะฉะนั้นก็เลยต้องระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นงานในโซนไหนเกี่ยวกับด้านไหนของคุณยังไงก็ต้องระวังในเรื่องของความขัดแย้งที่มันอาจจะมีเกิดขึ้นได้แต่ถ้ามองในองค์ประกอบอื่นดาวการงานของคุณยังอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ที่เป็นคู่มิตรใหญ่กันนะครับและดาวการงานคุณมีกำลังดีดาวศุกร์ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีแหละนะครับมีกำลังที่ดีพอสมควรดาวศุกร์เป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงอะไรต่างๆซึ่งถือว่าการงานของคุณเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังคงให้การสนับสนุนกับเรื่องของการงานได้ดีแต่ดาวผู้ใหญ่ดาวเจ้านายเองเนี่ยเขาก็เจออยู่กับดาวคู่ศัตรูในเรื่องเกี่ยวกับคำว่าวินาศเหมือนกับผู้ใหญ่เองเนี่ยก็ยังสนับสนุนคุณได้ดีแต่ตัวผู้ใหญ่เองเนี่ยก็อยู่ในสภาวะของความลำบากความอึดอัดเหมือนกันในเดือนนี้นะครับส่วนถ้าไปมองในเรื่องของลูกน้องบริวารนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่2นะครับที่ดาว พุธดาวลูกน้องบริวารมาทับตัวคุณเนี่ย นะครับ ซึ่งดาวพุธมาอยู่ในตำแหน่งนี้ได้อุดมเกณฑ์ถือว่าลูกน้องบริวารมีศักยภาพที่ดีมีส่วนกับการร่วมการส่งเสริมในเรื่องของความสำเร็จของคุณได้ดีนะครับแต่พอหลังวันที่ 18 ที่ดาวพุธย้ายมาอยู่ในช่องนี้มันเป็นช่องที่ดาวลูกน้องและบริวารเนี่ยมีกำลัง ด้อยนะครับเป็นนิดเป็นประนั่นหมายความว่าศักยภาพของลูกน้องและบริวารเนี่ยก็อาจจะดูคาดหวังอะไรไม่ได้อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คุณต้องการมากนักนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริวารการจ่ายงานอะไรต่างๆคุณก็ต้องพิจารณาให้ดีแต่ข้อดีในเดือนนี้ก็คือพอวันที่ 30 ดาวราหูซึ่งเป็นดาวตัวของคุณเนี่ยย้ายออกจากจุดที่ดาวมันมีความอ่อนกำลังมันทำให้ศักยภาพของคุณเนี่ยกลับมาเป็นตัวของตัวเองได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นการคิดอ่านความมั่นอกมั่นใจอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะกลับคืนมาตามที่มันควรจะเป็นนะครับและกิจกรรมอะไรต่างๆของคุณเนี่ยมันก็อาจจะไม่ถูกระบุว่าจะต้องทำอะไรแบบรวมเป็นกลุ่มเท่านั้นคุณสามารถทำอะไรแบบเดี่ยวๆทำอะไรด้วยศักยภาพของตัวเองได้ดีขึ้นนะครับหลังวันที่ 30 เป็นต้นไป มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวอาทิตย์นะครับในเดือนนี้ตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่14เนี่ยดาวความรักนะครับหรือดาวคนรักหรือดาวคู่ดาวหุ้นส่วนของคุณเนี่ยก็มาทับตัวอยู่จริงๆดาวความรักดาวอาทิตย์ตำแหน่งนี้มันเป็นจุดที่เขาอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งประนะครับมันอาจจะดูไม่ค่อยเข้มแข็งไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับแต่ข้อดีก็คือคู่ก็มักจะโอนอ่อนตามคุณได้ดีนะครับในช่วงนี้ แต่การที่ดาวอาทิตย์อยู่ในช่องนี้ทับตัวสำหรับคนลัคนาราศีกุมเขาเรียกว่าได้องค์เกณฑ์เพราะฉะนั้นถือว่าศักยภาพในเรื่องของคู่ของคุณก็ยังดู มีศักยภาพที่ดีมีส่วนกับการส่งเสริมให้เกิดความมั่นคงในดวงของคุณและดาวคู่ดาวคนรักเนี่ยมาอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสในช่องตัวตนของคุณซึ่งดาวพฤหัสมาจากเรื่องของโชคลาภความสำเร็จมาจากเรื่องของการเงินและดาวเขาเป็นดาวคู่มิตรกันนั่นหมายความว่าคู่คุณจะมีส่วนกับการร่วมมีส่วนกับการช่วยส่งเสริมนำพาหรือจัดการบริหารอะไรที่เกี่ยวกับด้านของการเงินและก่อให้เกิดความสำเร็จได้ดีสำหรับคุณพอวันที่2นะครับดาวพุธก็ย้ายเข้ามาร่วมกับดาวความรักของคุณด้วยซึ่งดาวพุธนะครับมาจากคำว่าปุตตะความสดใสเพราะฉะนั้นมันก็มีเกณฑ์กับการที่มีส่วนกระตุ้นให้เรื่องความรักของคุณนะครับคู่ของคุณดูมีความสดใสได้ดีขึ้นแต่ดาวพุธเองก็มาจากคำว่ามรณะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเกณฑ์กับการร่วมกันไปในที่ไกลๆเดินทางไกลอะไรก็มีโอกาสได้นะครับหรือมันก็มีเกณฑ์กับการที่คุณเองจะได้พบเจอกับเรื่องของความสัมพันธ์หรือความรักเก่าๆนะครับที่อาจจะได้มาพบเจอกันนะครับอาจจะได้มีโอกาสมา เจอกันในธุรกิจในเรื่องของสิ่งที่เกี่ยวกับกิจกรรมที่คุณทำเพื่อความสำเร็จอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าดาวพุธก็มาจากคำว่ามรณะและก็มาเจอกับดาวเรื่องของคู่เรื่องของความรักนะครับแล้วก็มาสัมพันธ์กับเรื่องของด้านธุรกิจการเงินและความสำเร็จของคุณก็มีเกณฑ์กับการพบเจอกับความรักหรือคนรักเก่าพอวันที่ 15 ดาวความรักของคุณก็ย้ายไปอยู่ในช่องการเงินดาวความรักออกจากช่องนี้ไม่ได้ได้องค์เกณฑ์และไม่ได้อยู่กับดาวคู่มิตรและแต่อย่างน้อยดาวความรักก็ยังได้ตำแหน่งอุจจาวิราชคือดาวมีกำลังดีนั่นหมายความว่าคู่ของคุณยังมีศักยภาพที่ดีแถมไปอยู่ในช่องการเงินซึ่งมันเป็นช่องที่นำหน้าตัวคุณ นะครับในช่วงนี้เนี่ยจริงๆกำลังจะบอกว่าคู่ของคุณจะมีศักยภาพดีกับเรื่องของการมองหาช่องทางของธุรกิจเรื่องของการเงินมีเกณฑ์กับการนำพาเรื่องของความสำเร็จโดยเฉพาะทางด้านการเงินให้เกิดขึ้นกับคุณได้ดีมีศักยภาพกับด้านของการทำธุรกิจการเงินได้ดีพอวันที่ 18 ดาวพุธก็ย้ายตามขึ้นมา ดาวพุธมาอยู่ตำแหน่งนี้ดาวมีความอ่อนกำลังนะครับดาวพุธมาจากคำว่าปุตตะจากมรณะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีบ้างนะครับที่คู่ของคุณก็อาจจะดูมีความเอาแต่ใจขึ้นหน่อยมีความเป็นเด็กขึ้นมาหน่อยนะครับและบางทีมันก็อาจจะทำให้มีสภาวะรู้สึกแบบมีความเบื่อบ้างอะไรแบบนี้นะครับแต่ถือว่าโดยรวมเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรที่มันเลวร้ายเพราะดาวมันก็มีความอ่อนกำลังและมันไม่ได้เป็นคู่อะไรที่มันส่งผลไม่ดีต่อกัน เพราะฉะนั้นสำหรับคนโสดนะครับในเดือนนี้นะครับในช่วง ครึ่งเดือนแรกที่ดาวความรักของคุณทับตัวและโดยเฉพาะการอยู่ร่วมกับดาวพุธนะครับ ซึ่งมีส่วนช่วยส่งเสริมความสมบูรณ์อะไรต่างๆเนี่ยคุณก็มีเกณฑ์กับการจะได้พบเจอ คู่หรือคนที่ ตามใจคุณได้ดีมีศักยภาพกับด้านของการหาเงินหาทองการทำธุรกิจมีส่วนช่วยส่งเสริมกับด้านของความสำเร็จของคุณได้ดี มียศมีตำแหน่งดีด้วยนะครับเพราะดาวอาทิตย์ได้องค์เกตและถึงแม้หลังวันที่15ไปคู่ของคุณก็ยังมีโอกาสได้เจอกับคนที่มีศักยภาพมีความโดดเด่นมีความสามารถในการหาเงินหาทองได้ดีนะครับแค่อาจจะไม่ค่อยได้ตามใจคุณสักเท่าไหร่แล้วนะครับแต่ในช่วงที่ดาวอาทิตย์มาทับตัวช่วงนั้นน่ะดาวอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวเป็นประนะครับช่วง 1-14 เนี่ยคนที่เข้ามาสัมพันธ์คุณก็ต้องยังคงต้องระวังนะครับว่าบางครั้งเขาอาจจะมีเรื่องของการมีคู่อยู่แล้วหรือเปล่าต้องเช็คให้ดีเหมือนกันนะครับส่วนในช่วงหลังวันที่15ไปอันนี้ดาวไม่ได้เป็นประแล้วนะครับก็ถือว่าไม่ได้ ต้องระวังอะไรเรื่องนั้นมากแล้ว มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวพฤหัสนะครับในเดือนนี้นะครับดาวโชคลาภของคุณก็ยังทับตัวอยู่ทั้งเดือนนะครับซึ่งดาวได้องค์เกณฑ์นะครับแถมดาวโชคลาภของคุณเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่เป็นคู่มิตรกันซึ่งดาวอาทิตย์ก็ได้องค์เกณฑ์ด้วยนะครับก็เลยส่งผลชัดเจนว่าในเดือนนี้มันมีโอกาสกับความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณได้ดีมีโอกาสเกิดลาภผลเกิดขึ้นกับคุณได้ดีโดยเฉพาะนะครับหากลาภผลที่นำพามาจากเรื่องของเพศตรงข้ามหรืออะไรที่คุณไปร่วมไปเป็นหุ้นส่วนหรือมีคนมาหุ้นมาร่วมกับคุณเนี่ยมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จเกิดลาภผลกับเรื่องนั้นได้ดีเพราะดาวแข็งแรงดีทั้งคู่แถมเป็นองค์เกณฑ์ทั้งคู่แล้วก็เป็นคู่มิตรใหญ่ที่ส่งเสริมกันได้ดีนะครับส่งผลให้เรื่องของโชคลาภความสำเร็จยังมีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณได้ดีในเดือนนี้พอวันที่ 2นะครับดาวพุธก็ย้ายขึ้นมาร่วมด้วยซึ่งดาวพุธมาได้องค์เกณฑ์มาเจอกับดาวโชคลาภนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นดาวที่ค่อนข้างส่งผลดีต่อกันเป็นสุภเคราะห์เหมือนกันนะครับดาวพุธมาจากเรื่องของบุตรบริวารมาจากเรื่องของการลงทุนมาจากเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเสริมเข้ามาเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสในช่วงตั้งแต่วันที่2นะครับจนถึงวันที่17เนี่ยก็มีโอกาสกับอะไรที่เกี่ยวกับด้านการลงทุนการเสี่ยงโชคเนี่ยมีส่วนกับการเกิดลาภผลเกิดความสำเร็จกับคุณบริวารมีส่วนช่วยส่งเสริมกับเรื่องของความสำเร็จได้ดีนะครับและดาวพุธก็มาจากคำว่ามรณะซึ่งพอมันได้อุดมเกณฑ์มันก็มีเกณฑ์ให้คุณมีโอกาสกับการมีโชคลาภนะครับได้โชคได้ลาภจากอะไรที่เป็นของเก่าๆนะครับของมือสองมีเกณฑ์ลักษณะแบบนั้นหรือแม้แต่อะไรที่มันเป็นเงินเก่าๆนะครับมันก็มีโอกาส ได้เข้ามาได้เหมือนกัน พอวันที่15ดาวอาทิตย์ก็ย้ายออก และพอ18ดาวพุธก็ย้ายออกด้วยมันทำให้ดาวโชคลาภของคุณก็เป็นดาวใหญ่ดวงเดียวที่ยังเหลืออยู่ในช่องตัวตนของคุณเพราะฉะนั้นโชคลาภหรือความสำเร็จหลังวันที่18ไปแล้วเนี่ยมันก็อาจจะต้องมาจากศักยภาพของคุณ ล้วนๆนะครับเหมือนกับไม่มีโอกาสกับการพึ่งพาคนอื่นแล้วแหละแต่ข้อดีก็คือในเดือนนี้นะครับปลายเดือนเนี่ย30 มีนาดาวราหูดาวตัวตนของคุณเนี่ยเขาจะย้ายมาอยู่ในช่องสหัชชะนะครับคือข้อดีก็คือพอดาวราหูเนี่ยมันหายเป็นนิดหายอ่อนกำลังนั่นหมายความว่าบางครั้งสิ่งที่คุณทำกิจกรรมที่คุณทำเนี่ยถ้าจะให้มีความโดดเด่นดีเนี่ยเมื่อก่อนตอนดาวเป็นนิดมันอาจจะต้องเหมาะกับการทำอะไรเป็นกลุ่มทำอะไรแบบเป็นกงสีเป็นแบบส่วนรวมแต่พอดาวมันหายเป็นนิดเนี่ยคุณสามารถทำอะไรที่จะทำเองคนเดียวไม่จำเป็นต้องทำเป็นกลุ่มก็ได้หรือจะทำเป็นกลุ่มก็ได้เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสกับความสำเร็จเกิดขึ้นได้ดีเพราะดาวความสำเร็จเนี่ยเขายังอยู่ที่ตัวคุณอยู่แล้วและพอตัวคุณเองกลับมามีศักยภาพที่ดีเพราะฉะนั้น มันก็จะเอื้อต่อการก่อให้เกิดความสำเร็จจากการกระทำอะไรต่างๆของคุณได้ดีขึ้นหลังวันที่30 มีนา และสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับแน่นอนครับการที่ดาวโชคลาภมาทับตัวมันก็ยังเป็นเดือนที่คุณมีโอกาสกับการมีโชคลาภเกิดได้ดีนะครับโดยเฉพาะ 1-14 ที่ดาวอาทิตย์ร่วมอยู่ด้วยซึ่งมันเป็นคู่มิตรและได้องค์เกณฑ์มันก็ยิ่งเสริมให้ดาวโชคลาภมีโอกาสดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเพศตรงข้าม คู่นะครับอะไรที่เกี่ยวกับคู่ค้าหุ้นส่วนเนี่ยนะครับหรือการไปหุ้นนะครับคุณมีโอกาสกับการมีลาภผลกับเรื่องนั้นและ ช่วงวันที่ 2 ถึงวันที่ 18 การที่ดาวพุธเรื่องของบริวารมามีส่วนส่งเสริมนะครับเป็นอุดมเกณฑ์เนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็มีเกณฑ์กับอะไรที่มันมาจากเรื่องของลูกหลานบริวารนะครับถ้ารวมกันก็ลูกหลานบริวารที่เป็นเพศตรงข้ามอาจจะส่งผลดีกับเรื่องของโชคลาภลาภผลกับคุณแต่พอหลังวันที่ 18 ไปแล้วที่เหลือดาวโชคลาภอยู่จากตัวของคุณอย่างเดียวเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นโชคลาภก็อาจจะเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับตัวคุณเองแหละนะครับเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของตัวคุณเองรายละเอียดอะไรที่เกี่ยวกับตัวคุณเองเนี่ยและมันอาจจะชัดขึ้นหลังวันที่ 30 ที่ดาวตัวคุณเองก็กลับมามีกำลังดีขึ้นมันทำให้ อะไรที่มันเกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับตัวคุณเองเนี่ยอาจจะส่งผลกับเรื่องของการมีโชคมีลาภของคุณได้ชัดเจนขึ้นก็ลองพิจารณาดูนะครับและนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ